สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องเสือใหญ่ชาแนลนะคะ วันนี้พาเข้าสวนค่ะมาชมพลูด่างยักษ์ แล้วก็พลูราชินีหินอ่อนใบใหญ่นะคะ มาชมต้นพลูด่างยักษ์ก่อนค่ะ ต้นนี้ปลูกอยู่ใต้ต้นคูณชมพูนะคะ ต้นไม้ประธานสวนนะคะ เริ่มแรกแล้วได้มาสองกิ่งนะคะ แล้วก็เอามาปลูกไว้ใต้โคนต้นคูณชมพูนะคะ นี่คือต้นพลูด่างยักษ์นะคะ เขาก็จะเลื้อยขึ้นไปตามต้นคูณชมพูนะคะ นี่ค่ะ จะเกิดรากเกาะขึ้นไปตามลำต้นคูณชมพูนะคะ พลูด่างยักษ์จะสูงนะคะ จะเลื้อยได้สูงถึง สิบห้า เมตรเลยนะคะ ก็เลยเหมาะสำหรับที่จะปลูกไว้ในสวนจัดแต่งสวนค่ะ ใบของพลูด่างยักษ์นี้จะเป็นรูปหัวใจนะคะ ยิ่งใบเขาใหญ่นะ เราก็ได้รูปหัวใจใหญ่ๆหลายๆใบเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีลายลายด่างเหลืองหรือว่าสีเขียวสม่ำเสมอนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้เขาก็จะคงไต่ขึ้นไปจนสุดต้นคูณเลยนะคะด่างของเขาจะเป็นด่างเหลืองหรือว่ามีสีเขียวสม่ำเสมอนะคะ ต้นนี้ทุกใบจะด่างเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีด่างขาวด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ แล้วก็เป็นไม้ประดับสวน ปลูกแล้วทำให้เอ่อให้ความรู้สึกสดชื่นนะคะ พอเห็นพลูแล้วมันรู้สึกว่าอากาศตรงนั้นมันปลอดโปร่งนะคะ สำหรับแม่ดอลล่าแล้วนะคะ นี่ค่ะความด่างของพลูด่างยักษ์ต้นนี้นะคะ อายุก็ปลูกได้ประมาณเกือบปีแล้วค่ะ เกือบปีแล้วนะคะ ต้นสองต้นนี้ เขาก็โตได้เร็ว แล้วก็ใบใหญ่สวยค่ะพลูด่างยักษ์เนี่ยขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด แล้วก็การปักชำกิ่งนะคะ ปักชำลำต้นเขานะคะ เห็นในเฟซนะคะ เห็นตัดเป็นท่อนๆนะคะ ลำต้นของเขานะคะ มาตัดเป็นท่อนๆ แล้วก็ขายตามขนาดไซส์ของเขานะคะ หลักร้อยขึ้นไปเลยค่ะ แต่อยู่ อยู่ใน อ่า ที่ขายออนไลน์เขาขายทั้งต้นนะคะ ก็ดูรูปไม่ออกเลยค่ะ เห็นต้นหนึ่งที่โพสต์ขายนี่ เก้าพัน บาท คงจะต้นใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูลายของเขา สวยค่ะ สวยงามจริงๆ ยิ่งตอนกลางคืนนะคะ กระทบแสงจันทร์เนี่ย แล้วก็ลมพัดมาเบาๆนะคะ ใบเขาจะค่อยๆพลิกกระทบแสงจันทร์นะคะ มันจะมองเพลินมากเลยค่ะ สวยสวยจริงๆนะคะ ตอนกลางคืนก็มองได้สวยมากนะคะ นี่ค่ะ อ่า อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นราพลูราชินีหินอ่อน ใบใหญ่ค่ะ เขาจะด่างลายเหมือนหินอ่อนเลยนะคะ ต้นนี้ เอ่อ ตอนแรกเนี้ยปลูกในกระถางนะคะ แล้วก็เอาไปไว้ที่ออฟฟิศ ทีเนี้ยมันทอดยอดได้เยอะก็เลยตัดแล้วเอามาปลูกบริเวณโคนต้นมะรุมนะคะ ก็ไม่คิดว่าใบเขาจะใหญ่ขนาดนี้นะคะ นี่โคนต้นเขานะคะ โคนต้นเขา แล้วก็ใบล่างๆของเขาจะไม่ใหญ่นะคะ อันนี้ก็คือปล่อยให้เลื้อยบริเวณด้านล่างนะคะ ยัง ยังไม่ได้ อ่า ทำให้ยอดเขาเลื้อยขึ้นต้นมะรุมนะคะ พอเขาเลื้อยขึ้นไปใบเขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ด่างขาว เหมือนหินอ่อนเลยค่ะ สวยมาก สวยจริงๆ เป็นไม้ด่างที่จับต้องได้นะคะ แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศ การปลูกลงดินเนี่ยสำหรับพลูด่างยักษ์กับพลูราชินีหินอ่อนใบใหญ่เนี่ย เขาจะโตได้เร็วกว่าปลูกในกระถางนะคะ เพราะว่ารากของพลูด่างยักษ์กับพลูราชินีหินอ่อนใบใหญ่เนี่ย เขาจะหยั่งลึกลงดินเลยค่ะนะคะก็ง่ายที่สุดก็ถ้าจะขยายพันธุ์ก็โดยการปักชำนะคะ เด็ดยอดเด็ดกิ่งของเขาที่เขาทอดยอดออกมานะคะ ไปชำลงดิน เพราะว่าถ้ารอให้เก็บเมล็ดเนี่ย กว่าเขาจะให้เมล็ดก็หลายๆปีเลยนะคะ มันก็ใช้ระยะเวลานานนะคะ ใต้ต้นมะขามแม่ดอลล่าก็จะปลูกพลูด่างนะคะ ใส่กล่องแล้วก็แขวนไว้นะคะ ก็พอเขาแตกยอดออก เราก็ตัดยอด ไปปัก แจกัน หรือว่าเอาไปปลูกลงดินได้นะคะ ก็จะเป็นพลู ที่ใบไม่ใหญ่มาก แต่ ถ้าเป็นพลูราชินีหินอ่อนมุมโน้นนะคะ มุม ข้างต้นมะขามนั้นจะเป็นพลู ราชินีหินอ่อนใบใหญ่นะคะ ส่วนด้านหน้ายังไม่ทราบค่ะว่า เป็นพันธุ์ใหญ่หรือเปล่า เราก็จะตัด บริเวณ ยอดที่เขาทอดออกมานะคะ ตัดเลยตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาไปปลูกลงดิน หรือว่าเอาไปปลูกในกระถางแล้วไปวางในออฟฟิศ นี่ค่ะ อันนี้คือพลูราชินีหินอ่อนนะคะ พลูราชินีหินอ่อน พอปลูกลงดินแล้วเขาจะเป็นใบใหญ่เหมือนใต้ต้นมะรุมเลยค่ะนะคะ พันธุ์นี้นะคะ แต่พอปลูกในแจกันหรือว่าปลูกในกระถางแล้วเขาจะใบไม่ใหญ่นะคะ ก็ใช้วัสดุเหลือใช้นี่แหละค่ะ มาปลูกต้นไม้นะคะ อันไหนที่เราไม่ใช้เราก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ มาปรับเปลี่ยน ปลูกนั่นปลูกนี่ได้ค่ะนะคะ ตาม ไอเดียของเราที่จะทำนะคะ ไม้ด่างแสนสวยที่ราคาจับต้องได้นะคะ หนึ่งในนั้นก็ต้องมีพลูด่างนั่นแหละค่ะนะคะ ราคาไม่แพง แถมเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะ ก็หามาปลูกกันนะคะ ทั้งพลูด่างใบเล็ก พลูด่างยักษ์ พลูราชินีหินอ่อน พลูราชินีหินอ่อนใบใหญ่นะคะ เอามาปลูกใส่กระถาง นำไปไว้ในที่ทำงาน ไว้ในห้องน้ำ ไว้ในห้องนอน ไว้ฟอกอากาศนะคะ ก็ สวยงามด้วย แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมพลูด่าง เพลินๆไปนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ